พี่ก็เป็นผู้หญิงที่ขับรถนะคะมีการดูแลเด็กๆด้วยต้องไว้วางใจในความปลอดภัยรถก็ต้องพร้อมเสมอขับแล้วไม่มีปัญหาอะไรพี่ก็จะมีช่างที่รู้ใจแล้วก็ศูนย์บริการที่พี่ใช้ประจำด้วยความที่พี่เป็นผู้หญิงถึงแม้ว่าจะขับรถเป็นแต่ไม่รู้เรื่องการดูแลรถจึงต้องเลือกศูนย์บริการที่มีช่างที่รู้จริงมาดูแลรถให้กับเรา ด้วยความที่พี่รับส่งลูกๆไปโรงเรียนทุกวันพ่อแม่ของเด็กคนอื่นๆเขาเห็นเขาก็เลยไว้วางใจอยากให้พี่ช่วยรับส่งลูกๆของเขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการขับรถตู้รับส่งเด็กมาจนทุกวันนี้สิ่งสำคัญในการขับรถรับส่งเด็กของพี่คือความปลอดภัยในการดูแลเด็กๆระหว่างการอยู่บนรถจนถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย สวัสดีค่ะดิฉันชื่อน้องนางสุขเป็นแก้วค่ะ เป็นลูกค้าของ B-Quik มาประมาณ 10 กว่าปีแล้วค่ะดิฉันมาใช้บริการเปลี่ยนยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่หลายๆอย่างอะค่ะก็ประทับใจในการบริการของ B-Quik พอเข้ามาแล้วเนี่ยน้องก็ดูแลให้ทุกอย่างเราบอกอะไรไปทำให้ได้หมดอะมั่นใจในการบริการของศูนย์บริการ ศูนย์บริการก็มีมาตรฐานมั่นใจในช่าง ช่างจะรู้ใจเราด้วยเวลาช่างตรวจเช็คอะไรเนี่ยแจ้งในจุดที่เราต้องการสินค้าเขาก็ได้มาตรฐานเรามาได้อย่างสบายใจอ่ะรถเราเราก็รักกันเนาะเขาก็จะดูแลรถเราเหมือนเรารักรถนะคะบางจุดที่เราไม่รู้เขาก็บอกเราได้ไว้วางใจได้อย่างเช็ค30รายการเนี่ยนะคะบางทีเราก็ไม่รู้บางจุดที่รถเราเป็นอะไรเดี๋ยวผ้าเบรกบางแล้วนะพี่เนี้ยเปลี่ยนได้ไหมถ้าพี่ยังไม่เปลี่ยนก็ได้หรือจะเปลี่ยนไปเลยน้ำมันเครื่องเราก็ใช้ของที่นี่เพราะว่าเขาคัดเลือกมาแล้วยางนี่ก็ดีมากเลยค่ะในราคาที่ได้มาตรฐานเวลาซ่อมรถเขาก็จะให้ไปดูเลยนะคะพี่ตรงนี้นะบางทีเราไม่ได้มาเปลี่ยนยางแต่เรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแต่น้องก็จะดูยางให้เขาก็จะกะให้เราได้อะ ว่าเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนนะพี่มาเปลี่ยนได้แล้วบางครั้งเนี่ยยังใช้ได้เขาก็จะบอกนะคะ บีควิกจัดงานแกรนเนี่ยเปิดสาขาเนี่ยพี่ก็ชอบตรงโปรโมชั่นแล้วบางทีรถที่บ้านเราหลายคันเราก็มาตอนที่เขามีแกรนเนี่ยค่ะเพราะว่าคุ้มดีจริงๆอย่างเรื่องยางก็ได้1 แถม 1เป็นถ่ายน้ำมันเครื่องจะตามไปหลายสาขาเลย <laughs> ถ้าไปได้นะคะ ที่ไม่เปลี่ยนก็คือการบริการของเขาเขาก็ดูแลให้เสมอต้นเสมอปลายมาตลอดแล้วศูนย์บริการก็เปลี่ยนแปลงสถานที่ดีมากนั่งรอได้นานได้เลยอะค่ะสบายใจค่ะเพราะน้องเขาไม่ช้าดีมากๆประทับใจตรงที่ว่าเรามาแล้วเขาก็ take care เราดีมากเลยแล้วก็จำลูกค้าได้ทักทายดีอัธยาศัยดีมาก แล้วก็บริการที่ดีมากพี่ก็ประทับใจเข้ามาแล้วเนี่ยเราวางใจได้ว่ามาบีควิกเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดก็มีหลายสาขาแล้วเราไปตรงไหนก็ได้ประวัติเราก็มีเช็คได้ตลอดเวลา พี่เป็นลูกค้าของ B-Quik มานานก็อยากจะเชิญชวนลูกค้าท่านอื่นให้มาใช้บริการที่นี่วางใจได้เชื่อใจได้ช่างรู้ใจจริงๆบริการหลังการขายก็ดีมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะวางใจได้จริงๆค่ะช่างเก่งช่างที่นี่รู้จริงและรู้ใจค่ะ
สวัสดีครับ ผมไกรสอนประกอบดี ผู้จัดการเขตดูแลโซนจังหวัดสมุทรปราการสำหรับตำแหน่งผู้จัดการเขตนี้นะครับจะแบ่งตามโซน ซึ่งจะมีการกระจายสำหรับ B-Quik ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายสาขา มาตรฐานในการให้บริการลูกค้าเราก็จะเน้นตั้งแต่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ ก็จะมีพนักงานในการต้อนรับนะครับซึ่งจะสอบถามเรื่องรายละเอียดและความต้องการของลูกค้าพร้อมทั้งชี้แจงรายละเอียดรวมทั้งโปรโมชั่นต่างๆให้กับลูกค้าถึงความเข้าใจก่อนที่จะให้รับบริการทุกครั้งการควบคุมมาตรฐานในการดูแลรถยนต์นั้นนะครับเราก็จะมีแผนงานดูแลมาตรฐานในการดูแลรถยนต์ไม่ว่าจะมีการตรวจเช็ค30รายการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆในรถยนต์ทุกตำแหน่งทุกจุดเพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาต่างๆอย่างแท้จริงพร้อมทั้งอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจถึงปัญหาต่างๆ สำหรับ B-Quik นอกจากเข้าใจรถรู้ใจรถแล้วสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเข้าใจลูกค้ารู้ใจลูกค้าเปรียบเสมือนเป็นบุคคลสำคัญของเราเข้าใจถึงความต้องการลูกค้าคือจุดสำคัญของเราจุดหนึ่งที่น้องนางก็เป็นลูกค้าประจำกับทาง B-Quik ของเราไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนตลอดระยะ10กว่าปีซึ่งสิ่งที่เราเน้นก็คือการเข้าใจในตัวของลูกค้าแต่ละท่านอยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านเข้ามาใช้บริการกับทางเราเนื่องจากด้วยการที่เรามีช่างที่รู้จริงมีการฝึกอบรมจากศูนย์เทรนนิ่งของบริษัทเกี่ยวกับรถยนต์ทุกประเภทตำแหน่งเพื่อครอบคลุมกับรถที่ใช้อยู่ในปัจจุบันและการดูแลลูกค้าด้วยใจจริงเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับเข้ามาใช้บริการกับทางเราเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญการบริการด้วยใจเปรียบเสมือนลูกค้าเป็นหนึ่งในครอบครัวของเราขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจบริการของเราและขอเชิญชวนลูกค้าที่มีปัญหาทางด้านรถยนต์เข้ามาใช้บริการของเราด้วยช่างที่รู้จริงนะครับและการบริการที่รู้ใจได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณเกศรวันนี้พี่ประทับใจมากๆเลยนะคะดูแลได้อย่างดีค่ะ